I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
Have a vision, don't get caught up in the millions, yeah.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
โยโกนิชิวะก็สวัสดีมนุษย์ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่ผมKimJuJuเองก็วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิควิธีการเล่นของ Sinestrea กันนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมรูนพลังแฝง <laughs> รูนไอเทมพลังแฝงแหละ ก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้พูดวนกันวนทำไมวะไอ้บ้าเอ้ยก็โอเคเข้ามาดูส่วนไอเทมกันก่อนเลยนะครับผม ก็ก่อนดูคลิปก่อนไปดูนะคือกดไลค์ให้ผมด้วยกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม อ่ะไปดูไอเทมกันดีกว่า ก็ไอเทมของ Sinestrea นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ ทำไม ผมจะออกเป็นไอ้นี้ก่อนนะเดี๋ยว ออกเป็นชิ้นเล็กก่อนนะครับชิ้นเล็กคือ เป็นตัวที่คุ้มมากนะครับคืออย่าเพิ่งออก Soul Reaver เต็มนะออกชิ้นเล็กไว้ก่อนนะครับ ชิ้นเล็กเอาไว้ฟาร์มไปก่อนต้นเกม แล้วก็ออก War Boots เอาไว้ตีเร็วนะครับเพื่อฟาร์มนะครับช่วงฟาร์ม ส่วนนะครับส่วน เป็นเจาะเกาะนะหรือจะเอา Broken Spear หรือ Spear เอาลองดูก็ได้ แต่ Broken Spear นะครับคือ เล่น damage แรงไปเลยแต่ถ้าเป็น spear นะครับจะเป็นแบบ ยังไงเดี๋ยวเข้า fight แต่ถ้าตีไม่ตายก็คือ ไม่เป็นไรนะครับผมออกเป็น spear เกมนี้ผมออกเป็น spear ผมอาร์มเนี่ยผมไม่เอาแล้วนะคือผมจะออกเป็นในนี้แทนแป๊บหนึ่ง อันนี้ นี่เลย ผมเห็นนิยมการแข่งกันมากนะครับแต่ตอนนี้ด้วงยังไม่มีนะอันเนี้ยออกประมาณเนี้ยน่าจะแรงที่สุดละเดี๋ยวพอไม่ใช่สิ ออกรองเท้าเสร็จปั๊บออกเป็นอันนี้นะโซลิเวอร์นะครับ โอเคไปดูส่วนของรูนนะครับผมจะใช้เป็น แป๊บนึง ของ Sinestrea นะครับผมก็ rune ของ Sinestrea นะครับจะออกเป็น Awake 9 เม็ดแล้วก็ Rage 1 เม็ดแล้วก็ สีม่วงจะเป็น สปิริตสีแดงนี่จะเป็น ไอ้นี่นะ Awake 9 เม็ดแล้วก็ Rage 1 เม็ดนะ สีม่วงนี่จะเป็นสีม่วงปะวะม่วงหรือชมพูม่วงหรือมั้ง <laughs> สปิริตนะครับ ใช่ป่ะสปิริต10 เม็ดแล้วก็ Dragon Claw เป็นสีฟ้านะครับ Dragon Claw เป็นสีฟ้า10 เม็ดนะครับ ส่วนของพลังแฝง จะกระโดดลิงทำไม พลังแฝงนะครับของ Sinestrea แป๊บนึง Sinestrea อยู่ไหนวะ <laughs> ตาลายเนี่ยตาลายจริง นี่ไง นี่ออกประมาณนี้ฮะถ้าเล่นแบบสายแบบผมเหมือนผมนะอันนี้แบบผมตีแบบ เลือดจะเพิ่มเด้งไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เลยถ้าออกเป็นไอตัวนี้แป๊บนึงไม่ใช่ก่อเกิดอันนี้มันจะเป็นแบบโป๊กแบบ damage แรงไปเลยนะครับแต่ผมแนะนำอันนี้ดีกว่านะครับเน้นบวกไฟนะครับคือดูเลือดไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เลย ก็ไปรับชม gameplay กันเลยไป let's go โอเคครับก็เข้ามาสู่ในเกมกันดีกว่านะครับก็เกมนี้ผมกดกับเพื่อนนะ คืออาจจะไม่มีเสียงในเกมนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็ผมอาจเป็นอะไรอะ ความเร็ว 1.50 นะครับผมก็มันจะไม่มีเสียงนะครับก็ จะอธิบายนะครับคลิปนี้เป็นอธิบายนะครับ ใน gameplay นะครับ ก็เนี่ยที่ผมฟาร์ม red รู้ไหมทำไมเพราะว่า ผมจะจบที่บนนะฮะเลนบนคือเลน carry นะครับ ผมเลยต้องฟาร์ม red ก่อนนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนเลยครับ ช่วงฟาร์มนะครับอัพ skill 2มาก่อนก็ได้นะครับหรืออัพ skill 1ก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะครับแต่ผมถนัด skill 2ซะมากกว่านะครับ อาจจะเลื่อนรถไปหน่อยไม่หน่อยหรอกไอ้เหี้ยรถมากเลยแหละ <laughs> ก็ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผมก็ผมพูดคำหยาบนิดนึงนิดจริงๆโคตรนิดเลยนะครับ ก็ ฟาร์มไปก่อนนะครับแล้วก็มาเคลียร์ trade กลางนะครับเพื่อเอาตังค์นะครับ เวลาคนผมเห็นคนเล่นป่าทีไรผมไม่เคยเห็นคนแบบ trade กลางเว้ยเฮ้ย trade กลางนี่ trade กลางนี่ไม่เคยเห็นนะครับช่วงเนี้ย ไม่รู้เพราะอะไรทำไมเขาไม่ trade กลางวะ หรือ trade ไม่ทันเพราะว่าแค่ mage มันไปเคลียร์ก่อน อันนี้ซานต้าจะเวทนะผมพยายามกดพาณิชย์นะครับเพื่อ จะไม่เพื่อการเสียนะครับก็ฟ้าไปก่อนเลยนะครับ พอเราเวล4แล้วเรากล้าเล่นแล้วนะอันนี้ผมจะเติมกับเพื่อนนะครับ <coughs> มันดูหน่อยนะครับว่า สามารถเข้าได้ไหมแต่อันนี้ผมน่าจะพลาดแหละผมเข้าไปไม่พลาดหรอกแต่มันได้1 kill นะครับผมไม่ได้ดูเพลงไงว่าเพลงเดินมา ผมเลยตายนะฮะช็อตนี้นะครับ ได้ยังไงก็ได้ kill นะอันนี้ ก็แลกๆกันไปนะครับ แลกหรือเปล่าวะเขาได้2คิวไม่ใช่น่าจะแลกหรอมั้งก็ไม่เป็นไร ก็เกิดมาใหม่นะครับก็ ไปฟาร์มกันต่อเลยนะครับ Sinestrea นะครับจะเก่งไม่ใช่เก่งต้นเกมนะบอกไว้ก่อนเลยว่า Sinestrea ไม่ได้เก่งต้นเกม ก็มันจะเก่งประมาณช่วง late game สักนิดนึงไม่ใช่ late game สิกลางเกม late game นะครับกลางเกมนี่ก็ถือว่าอยู่ทรงแล้วได้ของ2ชิ้น3ชิ้น3ชิ้นนับรองเท้าไปด้วย3ชิ้นนะฮะจะแรงมากแล้ว ก็ขออภัยในเสียงฝนด้วยนะครับถ้าได้ยินเสียงฝนนะครับช่วงนี้ฝนแม่งตกไม่รู้อยู่ดีก็ตกผมก็งงมากเลย โอเคก็ฟาร์มไปก่อนนะครับช่วงนี้ ก็ถ้าผมเงียบนี่คือ หิวน้ำนะอันนี้จะกินน้ำจริงๆแล้ว <laughs> ก็ดูกินเพลงก่อนเลยครับ อันนี้หิวน้ำหิวน้ำจริง <laughs> โอเค ผมจะไปเติมบนนะครับอันนี้ช็อตนี้น่าจะเติมบน ดูจาก minimap นะครับ พยายามดู minimap ให้มากที่สุดนะ อันนี้ผมกด ulti เพื่อแลกเลือดนะ มันไม่ใช่เชิงแลกเลือดสิแบบ ตัวไหนเลือดเยอะก็จะเพิ่มมันจะเพิ่มเลือดให้เรานะครับฝั่งตรงข้ามนะถ้าเลือดเยอะนะกด ulti ใส่เขาอ่ะ คือจะเพิ่มเลือดให้เราแต่ถ้าฝั่งเขาเลือดเยอะกว่าเราอ่ะคือเลือดเขาจะเพิ่มกว่า ก็ ตีนกก่อนนะครับเพื่อเก็บ stat นะครับไปปลา อันนี้ ผมกดปลาไปครับโดนเต็มๆเลย โหเสียงฝนดังมากนะฮะ โห พากไปเสียงฝนมาโหสุดยอดไปเลยฮะ ว่าไงดีล่ะ คือฝนมันก็ตกโอเคไม่เป็นไร ก็ผมจะพยายามแล้วกันนะครับก็พยายามฟังไว้เนาะ ขออภัยในเสียงฝนด้วยนะครับผมแม่งหยุดฝนได้หรอก จริง ก็ฟังไปก่อนนะครับ โอเค ผมจะไปเติมเลนล่างนะครับเพื่อช่วย นะครับ อันนี้พยายามดูเพื่อนให้ดีนะ เพราะว่าถ้าเราแบบไปบวก1 ต่อ 3 1 ต่อ 5นี้เราน่าจะแพ้อยู่นะ คือเรารอแบบเข้าทีหลังเพื่อนนะ Sinestrea นะครับอย่าไปเข้าก่อนนะเข้าก่อนนี่ตายหายนะ โดน stun นี่ตายนะ อันนี้ผมจะออกเป็น spear ละ ผมจะกล้าเล่นละอันเนี้ย จะบอกไว้ก่อนนะว่า Sinestrea เนี่ยเป็นตัวที่ พูดยังไงดีล่ะมันก็เก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับผมชอบมากเลยนะแต่ ยังไงดีอ่ะผมไม่ตอนเกมนี้ผมไม่ได้เอาลงแรงนะเพราะว่าลงแรงไม่ได้ <laughs> ลงแรงนี่ทีแบบไม่ได้แตะป่าเลยอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเว้ยคือผมเล่นกับตี้อ่ะแบบผมไม่ได้แบบแตะป่าครับก็เลยแบบ มาเล่นตี้แบบธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ ก็เล่นกับเพื่อนใน ตี้ธรรมดานะครับอันนี้เล่นโหมดธรรมดานะ โอ้ยอันนี้ผมกดแลกเลือดทันนะก่อนใช้สตาร์จะบินนะครับ ตายไปฮะซาต้าโอเค ก็ อันนี้น่าจะได้ป้อมบนนะเพราะว่า ไม่มีตัวมากันแล้ว ได้ชัวร์อะไรแหละอันเนี้ย ไม่วะ ทนมาก็เราไล่คิวเลยนะอันเนี้ย คือยังไงเขาก็กลัวอยู่แล้วเว้ย ปึ๊บปึ๊บเห็นนะ ก็เราไล่คิวไปก่อนเลย ส่วนมังกรนี่ก็ได้น่าได้เลยนะครับ เอามังกรได้เลยนะช็อตนี้ เอามังกรได้แล้วนะช็อตนี้ก็เอาไปก่อนนะครับ <coughs> โอเคเพนเข้านะครับก็ดูเชิงไปก่อนอันนี้เพน ulti ใส่เราวิ่งหลบนะวิ่งหลบ วิ่งไปอีกทางหนึ่งนะครับอุ้ย ulti ไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคก็เกิดกันมาใหม่นะครับก็ ข้ามไปก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับก็อันนี้ป้อมล่างแตกนะครับก็ลิกเตอร์ขึ้นไปเติมก็เลยแตกนะครับช็อตนี้ ก็ผมจะเคลียร์ creep ไปก่อนแล้วกัน <coughs> เคลียร์ creep ไปก่อนเลย แล้วก็มาเอา red นะครับ red buff red เนี่ยมันสำคัญกับ Sinestrea มากนะครับ เพราะว่า Sinestrea นี่จะใช้ red คุ้มที่สุดแล้ว blue นี่ก็สำคัญอยู่นิดนึงมั้ง แต่ผมไม่ค่อยใช้ blue เท่าไหร่แต่ผมใช้ red มากกว่านะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วแหละ ไม่ได้วะ เอ๊ซาต้าบิน เอ้บินตกอย่างนี้ก็สวยดิ ตายไป ก็ได้ป้อมไปนะฮะอันนี้ยีน่ายังกันไม่ได้อยู่แล้วมันกันได้นะกด skill 2กด skill 1มันก็กันได้อยู่นะ damage ก็แรงอยู่นะ แต่เขาไม่กล้ากันนะครับเขากลัวตาย อันนี้ ไอ้เพนเขากล้าเล่นนะครับ ก็เลย ได้ kill ไปนะฮะ ทำไมผมถึงใช้ red มาเพราะว่า red อัตราคี1เม็ดอ่ะมันมีโอกาสอัตราคีแบบติดคันหนึ่งได้เลยนะ Sinestrea นะ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เนี่ยช่วงประมาณแบบได้ของ2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นเนี่ยก็แรงละ เราก็จะกล้าเล่นนะครับพยายามกดไอ้ skill 1นี่เอาไปเน้นตีแบบยังไงดีอะ คือเลือดน้อยเข้าไปตีนะ เอาไปตี carry ก็ได้มันตีแรงอยู่แล้วเว้ย แต่ skill 2เนี่ยเอาไว้ตอดแบบปาใส่แท้งอย่างเงี้ยแล้วก็ปาใส่ carry อ่ะจะตายเลย โคตรแรงบอกเลย combo ง่ายๆเลย นะครับ skill 2นี่เหมือนเอาไว้ตอดอ่ะไม่ใช่ตอดธรรมดานะตอดโคตรแรงอ่ะ เนี่ยปุ๊บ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 เนี่ยมังกรตายละแป๊บเดียวเอง พยายามเก็บ stat จาก skill 2ให้มากที่สุดนะแล้วค่อยปานะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวเอายีน่าก่อนนะครับยีน่านี่ผมได้นะเพราะว่าผมเอาพลังแฝงมานะครับพลังแฝง ตีไปเรื่อยๆ10 ครั้งมันก็เพิ่มเลือดให้นะครับ โอ้อันนี้แบบโอ้โหเพนกด ulti ปั๊บป้อม <laughs> skill ป้อมตามตายด้วย โอเค เราพยายามเน้นเอาเลสที่สุดนะ เลสเนี่ยสำคัญกับ Sinestrea มากนะครับ ก็ดูไปก่อนเลยเราพยายามเน้นตัวหลังนะอย่างเช่นตัวแบบ damage แรงๆเช่น mage แล้วก็ carry นะครับ Sinestrea เกลียดตัวไหนมากที่สุดนะครับคือตัวของยีน่านะครับถ้า ยีน่า combo ทีเดียวเราก็ตายชุดเดียวนะ แล้วก็ตัวแบบ skill หนีเยอะๆเนี่ยมันไม่ชอบนะฮะ Sinestrea ตัวมันไม่ค่อยชอบหรือตัว burst แรงๆเนี่ยมันไม่ค่อยชอบนะครับ ตัวมันจะแรงเกินไปนะครับ อย่างเพนก็เหมือนกันเพนก็แรงเหมือนกันนะครับมันก็ไม่ชอบเหมือนกัน แต่เพนอันนี้มันน่าจะเล่นไม่เป็นมั้งครับน่าจะหัดเล่นนะครับ ถ้าจะไม่ผิด โอเคก็ได้คิวไปนะครับ ช็อตนี้ผมไม่ตายนะ ผมเอาพลังแฝงมาเลยไม่ตายนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมไม่ตาย มันจะแรงมากดูเล่นแรงมากนะครับ ถ้าเอาพลังแฝงอย่างหนึ่งนี้มาก็น่าจะตายนะเข้าเมื่อกี้ น่าจะตายเลยไม่ใช่ไม่ใช่มันจะไม่ตายมันตายเลย ก็เราพยายามแบบ split push ให้มันที่สุดนะฮะ split push แยกดันอย่างเงี้ยเพราะว่า Sinestrea late game มาตัวมันไม่ค่อยเท่าไหร่ละคือเอาแยกดันซะมากกว่านะครับ ก็พยายามอันนี้ผมมาปิดหลังนะแบบไม่ให้มันเดินมานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาอันนี้เพียนเข้าผมไม่ได้สังเกตนะครับก็เลยได้เซตสาตาตัวเดียวนะครับ อันนี้ผมหาของซื้ออยู่นะ ก็ ออกเป็นตีเร็วนะครับก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับต่อไปก็เป็นรีทูตนะครับ <laughs> ก็ไปดูเชิงไปก่อนนะครับก็30 คิวเหมือนแบบเล่นแบบไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เล่นนะเอาจริง30 ต่อ 15เยอะไปไหม เนี่ยกดฟาร์ม2กองก็ได้นะ เอาจริง Sinestrea ต้นเกมแบบ skill 2โคตรเบาเลยนะ ปึ๊บปึ๊บแรงไหมโคตรแรงบอกเลย แรงมากอันเนี้ย อันนี้ซาต้านะครับ คือ ผมพยายามเดินอ้อมลิกเตอร์ไม่ยอมเดินอีกทางครับอันนี้เพื่อนไม่ยอมเดินแต่อีกทางผมก็เลยไม่รู้ไง ผมคิดว่าลิกเตอร์ <laughs> ผมว่าเพื่อนเขาผมจะไปทางนู้นนะก็เลย พยายามดักอันนี้ก็มันก็น่าจะกลับบ้านนั่นแหละนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนนะ มังกรนี่เอาได้ก็เอาเลยนะครับเพราะว่า Sinestrea มันแรงแล้วช่วงประมาณแบบได้ของ4ชิ้นเนี่ยก็แรงแล้ว ถามว่าธนูฟาร์มมันคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะแต่ มันเอาไว้เน้นตีเร็วซะมากกว่านะครับก็คุ้มอยู่นะครับเป็นตัวโดดเลือด Sinestrea ก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับ โซลิเวอร์ถึงจะโดน nerf แล้วก็เอาไปเล่นได้อยู่นะโอเพ่งอาร์มันก็เหมือนกันโดน nerf ก็ มันก็ไม่น่าเอาเล่นได้ โซลิเวอร์นี่ผมเอามาเน้น damage ซะมากกว่านะไม่ได้เล่นดูดเลือดนะเพราะว่า Sinestrea มันดูดเลือดแรงอยู่แล้วไง อันนี้เพนเขาเดินหนีแล้วนะเห็นไหม <laughs> เพนเขาเดินหนีแล้วทุกคน โอเคก็เพนเขากลัวนะอันนี้ซาต้านะครับ ซาต้าบินปุ๊บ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  อันนี้ผม กดเกิดนะเพราะว่าผมคิวได้7ตัวแล้วไงประมาณ7ไม่ใช่7สิ14แล้วนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคกดเกาะให้อันนี้เพื่อนกดเกาะให้นะครับก็เลยรอดนะครับ อันนั้น ปึ๊บ โอเคผมพยายามต่อให้เพื่อนนะครับอันนี้ โอเค ก็ได้เฟรทูแล้วเป็น แรงสุดแล้วเนี่ย ก็ของมันจะแรงแล้วประมาณนี้แหละครับมันจะแรงมากเลยนะครับช่วงประมาณนี้ ช่วงได้เฟรทูจะแรงมากนะครับ มาดูกันว่า damage จะเท่าไหร่นะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอมันไม่มากันเลยเหรอ เอ้า <laughs> Sinestrea ไม่มีตัวบินนะครับก็เลยบินอย่างนั้นเลยนะครับ ยอมเสียบินนะครับ ซาต้าบินละ พยายามตีไหมฮะตีตีตีแล้วปาไปนะครับ ช็อตนี้ตีแก๊กไปฮะดูเลือดเห็นไหมดูเลือดแรงไหมโคตรแรงนะครับ อันนี้เพนเข้ามา อันนี้ผมกด ulti เพิ่มเลือดให้เพนนะ <laughs> แต่เลือดมันก็ไม่เพิ่มมันโดนตัดเลือดนะครับมันเลยไม่เพิ่ม โดนตัดเลือดของซาต้านะครับมันเลยไม่เพิ่มเมื่อกี้ ก็เกมนี้น่าจะจบไปได้สวยนะครับ เกมนี้น่าจะจบแล้วแหละนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อรับข่าวสารด้วยเนาะ ก็มาดูกันว่าใครได้ MVP นะครับ เฮ้ยฝนตกอีกแล้ว <laughs> ฝนตกแรงมากเลย นะครับก็มีเสียงฝนก็ขออภัยด้วย ผมได้ MVP นะ damage ทำไป30กว่านะครับ ก็แรงอยู่นะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งเพื่อรับข่าวสารด้วยเนาะก็ ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ see you.